สวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่ได้เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ เป็นคลิปของการแบ่งปันแนวทางตัวเลขมงคลงวดประจำวันที่ 1 กันยายนนี้นะคะ พร้อมทั้งบอกแนวทางการเสี่ยงโชคลาภของคนทั้ง 9 วันว่า คุณมีเกณฑ์ได้โชคจากอะไรนะคะนำเลขของการให้โชคประจำวันเกิดตัวเองนั้นมาเทียบกับตารางเลขทักษะนะคะ ใครที่กดติดตามไว้จะรู้ว่างวดที่แล้วนะคะ ก็เข้าวินตรงๆเลยนะคะ 3 2 3 นะคะ 2 3 เข้ามาวินตรงๆเลยค่ะสำหรับรัฐบาล แล้วงวดที่แล้วนะคะก็วิน 09 ออมสินด้วยนะคะ ดังนั้นค่ะ งวดนี้ก็นำมาฝากเลขฟรีๆเลขมงคลอีกเช่นเคยนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะมาหรือไม่ก็ฝากไว้เป็นแนวทางสำหรับคนที่มองหาแนวทางในการนำไปเสี่ยงโชคลาภนะคะ ด้านบนจะเป็นเลขตารางทักษะ 10 ชุดนะคะ งวดนี้และด้านล่างเป็นเลขธูปที่ได้ทำการบวงสรวงไหว้พ่อพระราหูนะคะ ได้ทำการจุดธูปขอได้เลขนี้นะคะ ก็ชอบเลขไหนก็ตามได้นะคะ หากไม่ชอบก็ผ่านได้นะ ถ้าใครชอบนะคะ แนวทางแบบนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตามช่อง TikTok และช่อง YouTube นะคะ ช่อง YouTube ก็ชื่อช่องทิปยิปซี22 ใบค่ะ และเรายังมีแฟนเพจดูดวงด้วยนะคะ เพจทิปยิปซี22 ใบเป็นเพจของการดูดวงแม่นๆ ดูดวงแบบ ชัดเจนตรงไปตรงมาค่าครูแบบถูกถูกแสนถูกนะคะ แถมมีกิจกรรมดีๆ ดูดวงฟรีให้ทุกอาทิตย์ ฝากสมาชิกที่เข้ามาพบคลิปนี้นะคะ ไปกดติดตามดูก็ได้ แม่นหรือไม่แม่นอย่างไรนะคะ ลองไปกดติดตามดู ลองไปดูดวงฟรีก่อนนะว่าแม่นจริงหรือไม่นะ ถ้าถูกใจยังไงอย่างไรก็ค่อยแอดไลน์นะทิปนะคะ965นะ TIP ทิป965นะคะ ทักมาดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ค่าครูเพียง 95 บาทเท่านั้นนะคะ อย่างไรก็ยินดีให้บริการและยินดีให้คำปรึกษากับทุกคนทุกท่านที่มีความทุกข์ใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินหรือความรัก ยินดีให้ความแนะนำนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ